ไปไป โอ้โอ้โห นี่หน้ายาวเป็นส้นตีนเลยนะเราเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ
บรรเลงขอรับ
เป็นอะไรกับบรรลือเขาเหรอ
ขี้ข้าขอรับ
อืม หน้าเองให้ นี่ถ้าโผล่มาจากหน้าต่างกูนึกว่าใครยกส้นตีนให้นะเนี่ย
ทารินทารา ดูแลคุณย่าด้วยล่ะ
ขอรับ
เจ้าค่ะ
ไปแล้วแม่
โชคดีนะพ่อเรือ
ครับ
คนก็เต็มเรือน ไม่คิดจะช่วยกูสักคน ไอ้ขี้ข้าไม่สามัคคี
ไป อ้าว ไปฟัดเออ เอาใหม่ดิ คาร์ดคาร์ดเอาขึ้นก่อนเออ มาเข็นนี่ยืนหาพ่อมึงเหรอ เข็นเลย
ถึงไหมเจ้าค่ะ